สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่าน สวัสดี everyone กันด้วยนะผมพบกับผมเช่นเคยเช่นเดิมกับทีเด็ดสปอร์ตนะผมสำหรับในคลิปนี้เราจะอยู่กันในศึก เอฟ เอ คัพกันบ้างนะผมของประเทศอังกฤษนะผมเป็นคู่ระหว่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันพบ กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะผมคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมเลยราคาผมวางต่อไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งลูกครึ่งนะผมยังไงเดี๋ยวเรามาฟังรายต่างๆของทั้งสองทีมนี้กันก่อนนะครับผมมาเริ่มกันที่เอเวอร์ตันวันนี้นะครับผมคาร์โล อันเชลอตติกุนซือใหญ่ชาวอิตาเลียนนะครับผมก็ขาดไปค่อนข้างหลายรายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของจอร์แดนพิกฟอร์ดนะผมเยเรมีน่าชองฟิลิปชิบาแมงฟาเบนเดลอับดุลไลดูกูเล่ฮาเมสโรดริเกสก็เพียบเลยนะผมที่ยังคงบาดเจ็บเล่นงานอยู่นั่นเองนะผมวันนี้จะมากับระบบแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมใช้ทางฝั่งของโดมินิกคาร์เวิร์ตลูวินกับริชาร์ลิซอนเป็นคู่หัวหอกนะครับผมแล้วก็มีทางฝั่งของกิฟฟี่ซิกซันคอยเป็น playmaker สนับสนุนอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับผมแล้วก็แผงมิดฟิลด์สี่รายจะเป็นหน้าที่ของอันเดรโกเมส อัลลัน แล้วก็ทอมเดวีสนั่นเองนะครับผม ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับผมเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก็เรียกได้ว่าไม่มีตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมแต่ว่าน่าจะมีการ rotation ตัว หลายๆตำแหน่งนะผมเพื่อจะได้มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนพักนักเตะกันบ้างนะครับผมวันนี้จะมากับระบบแผน สี่ สาม สาม นะครับผมใช้ทางฝั่งของกาเบรียลเคซุสเซอร์กิโอ อาเกโรแล้วก็ริยาดมาเลสเป็นสามประสานในแดนหน้านะครับผมส่วนสามประสานแดนกลางจะเป็นหน้าที่ของอิลคายกุนโดกันเบร์นาโดซิลวาแล้วก็โรดิโกเอร์นันเดสนั่นเองนะครับผม สำหรับสถิติ Head to Head ที่เคยพบกันมาของทั้งสองทีมนี้ใน ห้า เกมหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะไปรวดเลยนะผม ห้า ครั้งติดต่อกันนะครับส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้เอเวอร์ตันนั้นชนะ สาม แพ้ไป สอง นะครับผมส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้ชนะ สี่ แพ้ไป หนึ่ง นะครับผมส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับผมของเอเวอร์ตันนั้นชนะ สาม แพ้ไป สอง นะครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ สี่ แพ้ไป หนึ่ง นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับผมสำหรับ เอฟ เอ ครับคู่นี้นะครับผมนัดเดียวรู้เรื่องนะครับผมโดยทางฝั่งของเอเวอร์ตันก็ เรียกได้ว่าตัวเจ็บนั้นเพียบเลยนะครับผมวันนี้น่าจะมีปัญหา กับการรับมือเกมบุกของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะ rotation ตัวผู้เล่นในหลายๆตำแหน่งแต่ว่าฟังจากรายชื่อแล้วก็ยังคงเกือบจะเป็นชุดใหญ่เลยนะครับผมยังไงศักยภาพย่อมเหนือกว่าแน่นอนผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะผ่านไปได้สำหรับเกมวันนี้นะครับผมยังไงฝากกันด้วยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และกันนะครับผมก่อนจากกันไปสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเว็บไซต์ที่เป็นช่องทางการเข้าเสี่ยงโชคเสี่ยงลุ้นเสี่ยงทายดีๆอย่าง mm88sport ดอท คอม นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่สำคัญที่สุดเลยไม่แพ้กันนั่นคือ tededsport ดอท คอม นะผมท่านใดต้องการรับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬาฟุตบอลรับทีเด็ดบอลเดี่ยวรับทีเด็ดบอลสเต็ปหรือว่าวิเคราะห์ฟุตบอลอ่านกันแบบเจาะลึกยาวๆในทุกคู่ทุกลีก นะครับผมแล้วก็การดูบอลสดออนไลน์แบบ Full เอช ดี ไม่มีกระตุก tededsport ดอท คอม จัดสรรจัดหามาให้ทุกท่านแบบครบจบในเว็บเดียวเลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมทีเด็ดsport ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบผมได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ